กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EROSchanel กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาทำการเปิดกาชานะครับตู้ collab ระหว่าง 7 บาปกับ Tower of God นะครับผมดวงผมจะเป็นยังไงผมจะได้กี่ตัวจะได้ครบหรือเปล่า ulti เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันได้เลยครับอันนี้ผมตัดมาจาก stream นะครับผมก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปเลยครับผมโอเคมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดี5คนนะครับเป็นไงบ้าง rate เป็นไงบ้างเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมไปกันเลยครับไม่ต้องแสดงอีกวันนี้ มาดูว่าตั๋วฟรีจะได้อะไรหรือเปล่า สคริปต์เหลืองอย่างนี้เฮ้ยลอตเวนดาบลอตเวนครับดาบลอตเวนมาแล้ว อย่าบอกนะว่า ตั๋วฟรีมีในโลกครับ ยังไง ยังไงครับยังไงครับ ฟูเคาน์เตอร์ ตัวที่5นะครับผม ตัวที่4ขอซีเกิร์ตเอา <laughs> ไม่ขอตัวใหม่เลย โอ้โห ซีเกิร์ตอะไรเนี่ย อ่ะไปกันต่อครับผม มีโมฮอควิ กิ่งไม้เทพหรือเปล่า กระเด็น อ่ะมานะครับผม เข้าเพชรเราแล้วนะครับก็ได้ SR แล้ว1ตัวเนาะตอนนี้ ไปครับ ไปครับไปกันต่อครับ เฮ้ยกิ่งไม้รัวๆเลยว่ะ โอ้โหกระเด็นกระดอน รู้สึกว่ามีกลิ่นนะเนี่ย เฮ้ย กิ่งไม้อีกแล้ว สวัสดีครับเซน โอเครับได้ เฮ้ยกิ่งไม้3รอบติด ยังไง โอ้โห เดี๋ยวขอรีหน้าก่อนแป๊บนึงไป กิ่งไม้อีกแล้ว4รอบติด <laughs> โอ้โห หวัง2ตัวผมรู้สึกมีกลิ่นอะ เกิน5ตัวแล้วอ่ะไปต่อดีครับเหลือไว้ทำไม อันตี5เขาไม่ได้มีไว้เล่นครับต้องเล่นอันตี6เฮ้ยกระพริบตาว่ะ รอบนี้ผมเกลือมากเลยใกล้การันตีแล้วแต่ผมได้แค่3ตัวผมได้แค่1ตัวตอนเนี้ย แต่เป็นตัวที่แบบ ไม่อยากได้อะ เฮ้ยเสมอว่ะ เฮ้ยอ้าวลุงอยู่นะลุงอยู่นะ ตัวที่ประมาณ8ป่ะ ตัวต่อไปป่ะ โอ้ย เอาพี่โมเดลแคทขายทำไมอ่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสดาบหัก โอ้โห เฮ้ย อุ้ยขอบคุณโดเนท20 บาทครับผม
มาแล้วตามสัญญา
โอ้ยขอบคุณครับ เบื่อเฉย คลิปแดงอย่างนี้ แต่คลิปแดงอย่างนี้ โอเคสวัสดีครับ ได้2ตัวปะ จะได้2ตัวปะ อุ้ยสคริปต์เหลืองวะไอ้ดึงลงเหลืองวะ ชนะอย่างนี้แต่ดึงลงเป็นสีเหลืองอะ อุ้ยตัวที่2ยังไง เฮ้ยโอเค โอเคได้ละ1ครับได้ละ1อ่ะถือว่าผมได้ครบนะตอนนี้ โอเคครับน้องยอนเนาะ ก็เป็นตัวที่ผมจะเลือกอยู่แล้วถ้าเกิดว่า ผมไม่ได้อะไรเลยเนาะ ไปครับ ได้1แล้วนะ เพิ่งแค่เท่าไหร่เองยังไม่ถึงการตี300ครับผม เฮ้ยมันกระเด็นอย่างเดียวเลยวะเฮ้ย เปิดไปแค่270จะการันตี300แล้วครับผม มาครับต่อไปเลย แต่คลิปแดงอย่างนี้ อุ้ยไม่แปลงร่างอะ แต่กระพริบตานะ โอเคได้อยู่ อีก2 เม็ดมันก็โอ้โห โหดเกินพี่ จะหนีผมไปไหนอะ ตัวผู้ชายเห็นเขาบอกว่ายังหาประโยชน์มันไม่เจอเลยผมก็เลยตัดสินใจถ้าเกิดว่าผมได้ผมจะเอาตัวผู้หญิงแต่ตอนนี้ผมได้ครบละ เฮ้ยตัวที่2อีกแล้วไปครับ เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะ ไม่ขออะไรมากขอซีเกิด ขอซีเกิดไม่ขออะไรมาก โกเทอร์เอาโกเทอร์ไปก่อนโอเคครับ โอ้โห กิ่งไม้กิ่งไม้เทพได้ปะ ขอเทพได้มะกิ่งไม้อะ ยังไง ดึงลงสีเหลืองว่ะแม่งไม่ไว้ใจเลยอะ โอ้โห เดี๋ยวขอเรียกแป๊บนึง <laughs> ไปครับ อ๋อตัวถ้าเหลือตัวแจกไม่ต้องเปิดต่อแล้วครับผมเพราะยังไงเขาก็แจกอยู่ดี ดาบเราเดินมาครับแปลงร่าง3ครับ เล่นเนื้อเรื่องครับผมเล่นเนื้อเรื่องจนถึงตอนที่200กว่าๆครับผมแล้วก็มันจะ ทำการปลด นะครับเลเวล max ทั้งหมดนะครับผม ให้เราอัพตัวละครได้ถึง100นะครับ200 240หรือ260นี่แหละผมจำไม่ได้แต่200กว่าๆนี่แหละ ตัวที่6จังหวะนี้ยังไงครับ โอ้ย จูเอลเลยผมนึกว่าไอ้ ที่เกิด <laughs> อุตส่าห์ดีใจ <laughs> อ่ะไปกันต่อครับผม600ได้มาทุกตัวย้อนมา2 U 1กุหลาบ1ผู้ชายเนี่ย อุ้ยคุ้มครับจะหานั่นแหละผมตกใจผมนึกว่าไอ้ได้ไอ้เนี่ยสิเกิด <laughs> ไปครับไปกันต่อ ผมเปิดหานี่ผมไม่ได้เปิดหาตัว collab นะผมเปิดหาซีเกิดนั่นเนี่ย <laughs> แต่ผมมีคอนเทนต์อยู่อยากจะเก็บตั๋วที่ไอ้ที่เป็นตู้ของซีเกิดอ่ะ ผมอยากจะเปิดสักประมาณ200ใบซึ่งผมต้องเก็บเหรียญสีเงินตัวนั้นอ่ะประมาณ 4,000 กว่าๆผมถึงจะแลกแล้วก็มาเปิดได้ ซึ่งมันไม่คุ้มมากๆเลย โอ้โหเมื่อไหร่คอนเทนต์นี้จะจบนะครับถ้า1-1กับพี่เนี่ย โอ้โห เฮ้ย อีก150เพชรสุดท้ายครับ เอ๊ะ กิ่งไม้ เฮ้ย ผมว่าผมไม่น่าจะได้หรอกซีเกิดอะ ดันหอได้กล่องมาอ๋อ ผมยังไม่มีเวลาทำเลยว่าจะไปทำอยู่ นั่นแหละคอนเทนต์เนี่ยผมอยากจะทำอยู่พี่ ก็คือ ผมหาเวลามา stream อยู่ตอนเนี้ยมันยังไม่ค่อยมีเวลามา stream เลยอะ จะมาหรือเปล่า 1-2 ตัวน่ะ อ่ะโอเคมาแล้ว1ตัว <laughs> แค่พี่คนเดียวผมก็ไม่ไหวแล้ว พี่จะพาเพื่อนพี่มาอีกเหรอ สวัสดีครับคุณกรุงโรม ชนะว่ะ ถ้าหลุดขอเป็นซีเกิดอะ ตัวที่5อ่ะครบเลยนี่หว่า <laughs> ได้ครบแล้ว <laughs> เอาจริงผมไม่ตื่นเต้นอะไรเลยนะผมอยากได้ซีเกิดตอนนี้ <laughs> ผมเปิดหาซีเกิดอ่ะไปครับ อีก18คน อะไรอะพี่1คน17 2คน อ๋อ หมายถึงพลังบัญชีใช่ไหม โอ้โห เฮ้ย อีก3ครั้งอ่ะผมจะเปิดให้มันหมด150เพชรเลยนะ เฮ้ยกระพริบตาอย่างนี้ โอเคได้อยู่ ผมตบบทยังไงผมยังโดนไอ้บอทใน PVP ตบอยู่เลยเนี่ย <laughs> จะเอาอะไรไปตบเขา ผมยังได้มากแบบไม่มากกว่า1ตัวเลยได้แค่ อย่างละตัวเวลาที่มันมา ขอดาวลุงสักครั้งหนึ่งได้ไหมเอสคานอออกอะไรเงี้ย ตัวที่5อีกแล้วตัวที่4อีกแล้ว ชอบหลงเป็นตัวที่5ตลอดเลย เฮ้ย ได้อย่างละอันตี2พอซีเกิดได้ไหมไม่เอาได้ไหม มา โอ้ดาบหักอย่างนี้